กลับมากันอีกแล้วนะครับกับสมการเส้นตรงในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสอนการวาดนะครับตัวสมการเส้นตรงว่าถ้าเรามีสมการ y เท่ากับ mx บวก c เนี่ยเราจะวาดรูปลงไปบนกราฟนะครับที่มีแกน x และแกน y เนี่ยได้ยังไงบ้าง อย่างแรกเนี่ยเราก็ลองวาดตัวของแกน x ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็วาดแกน y ขึ้นมา แล้วก็วาดเส้นตรงขึ้นมาเส้นหนึ่งนะครับ ให้มันเป็น L นะครับ มีสมการเป็น y เท่ากับ mx บวก c เราจะเห็นว่าเส้นตรงเส้นนี้เนี่ยมันมีจุดตัดอยู่นะครับ มันมีจุดตัดแกน y นะครับ อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราให้มันเป็น y 0นะครับ ซึ่งแท้จริงแล้วมันก็เท่ากับค่า c ที่เราเคยได้เรียนกันไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็จุดตัดที่อยู่บนแกน x เนี่ยเราให้มันเป็น x 0นะครับ งั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเรารู้จุดนะครับตัว x 0นะครับ แล้วก็ตัว y 0นะครับ หรือว่าค่า c เนี่ยเราก็จะสามารถวาดเส้นตรงนะครับได้ อย่างเช่น เรารู้แล้วว่าเส้นตรงเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันผ่านจุด x 0และ y 0ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นจุดตัดของแกน x และจุดตัดของแกน y ถ้าสมมติว่าลบไปปุ๊บ เราจะเห็นว่าเราจะสามารถวาดรูปนี้เนี่ยกลับคืนมาได้โดยการลากเส้นเนี่ยผ่านจุด x 0แล้วก็ y 0นะครับ โอเค มันอาจจะเบี้ยวนิดหนึ่งนะปึ๊บ ประมาณนี้ โอเค ดังนั้นเนี่ย คีย์หลักคืออะไร คีย์หลักก็คือว่าเราจะต้องสามารถนะครับหาจุดตัดแกนนะครับ ของแกน x และแกน y ให้ได้นะครับ โอเค ทีนี้เราลองมาดูกันว่าถ้าเราจะลองหาจุดตัดเนี่ยอะไรที่เราจะต้องทำบ้างนะครับ อย่างแรกลองเขียนสมการให้ดู specific มากขึ้นนะครับ จริงๆแล้วมันคือ y of x นะครับ เท่ากับ mx บวก c นะครับ สมมุติว่าไม่ใช่สมมติสิ ต้องเรียกว่าเราจะหานะครับ find x intercept นะครับ การที่เราจะหา y intercept เนี่ย ก็คือการที่เส้นตรงเส้นนี้เนี่ย มันไปมีค่า y เท่ากับ0นะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเราโปรเจกต์ตรงนี้ลงมาแกน y เนี่ยจะเห็นว่าy มันเท่ากับ0จุดที่เราแทน x 0ลงไปนะครับ y จะเท่ากับ0ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราจะให้ค่า y นะครับ เท่ากับ0นั่นคือว่า0เท่ากับ m x 0บวก c นะครับ หรือก็คือ x 0เนี่ยจะเท่ากับลบ c นะครับ ส่วนด้วย m อ่ะฮะ อันนี้คือเป็นเหมือนพจน์แรกนะครับที่เราได้มาว่า x 0เนี่ยอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ ต่อไปเราก็จะหาตัว y intercept นะครับ หรือว่าจุดตัดแกน y ซึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีเนี่ยเราก็ให้ x เนี่ยเท่ากับ 0 นะครับ เราเห็นว่าณจุดตัดแกน y เนี่ยถ้าเราโปรเจกต์ลงมาเนี่ยมันก็คือ x เท่ากับ 0 ใช่ไหมครับหรือว่ามันก็ตรงตัวเนี่ยว่าแกน y เนี่ยมันตัดที่ x เท่ากับ 0 พอดีนะก็ตรงไปตรงมา โอเค ทีนี้พี่อาจจะลืมเขียนนะ เขียนตรงนี้ว่าเป็นจุด 0 0 นะ origin เพื่อความแน่ชัดนะ โอเค ทีนี้กลับมาที่การหาตัว y intercept ของเราเนี่ย เราให้ x เท่ากับ 0 แล้วแปลว่า y of 0 เนี่ย หรือว่ามันคือ y 0 เนี่ย มันก็จะเท่ากับm คูณกับ 0 บวก c นะ หรือก็คือ y 0 เท่ากับ c อย่างที่เราเคยได้ประพูกันไปในคลิปก่อนหน้านี้นะ โอเค ทีนี้เราก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะแทนสูตรได้เลยนะ ถ้าสมมติเรามีสมการเส้นตรง เราก็หา 2 จุดที่เป็นจุดตัดแกน x และจุดตัดแกน y ได้เลย หลังจากที่เราหาได้แล้วเราก็ไปวาดกราฟได้นะ เราเขียนจุด 2 จุดที่มันลากผ่านนะ แล้วก็ลากเส้นตรงผ่าน 2 จุดนั้นไป แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย เดี๋ยวเวลาพี่ทำเนี่ย พี่จะไม่ได้ใช้ไอ้สูตร 2 สูตรนี้หรอกเนี่ย เพราะว่าไม่อยากให้เราจำเข้าไปทำข้อสอบหรือว่าใช้ในเนื้อหาถัดไปที่เราจะได้เรียนในภายภาคหน้าเนี่ย ก็จะใช้ common sense ซะมากกว่า หรือว่าวิธีการทำที่เรานั่ง proof เนี่ยแหละในการทำโจทย์นะ โอเค โจทย์ที่จะให้เนี่ยมีอยู่ 3 ข้อนะ ที่แบบอยากให้ลองทำดูก่อนที่จะไปดูเฉลยนะ โดยที่ข้อแรกเนี่ย L1 ก็คือเส้นตรงเส้นแรกเนี่ยจะมีค่า y เท่ากับ 3x บวก 6 นะ เส้นตรงเส้นที่ 2 เนี่ยจะมีค่า y เท่ากับลบ 2x บวก 8 และข้อที่ 3 เนี่ย เดี๋ยวก็คือ L3 จะมี y เท่ากับลบ 5x บวก 5 นะ ก็ก่อนที่จะดูเฉลยเนี่ยก็อยากให้ลอง pause วิดีโอตอนนี้ไว้ก่อนเนี่ย แล้วก็ลองทำดูลองวาดแกน x แกน y ขึ้นมานะ แกน x แกน y แล้วก็ลองหาจุด x 0 y 0 ดูนะ ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย มันก็จะอยู่ตรงไหนบนแกนก็ได้เนี่ย แล้วก็ลองลากเส้นดู ถ้าสมมติว่าค่ามันตรงกับที่พี่เฉลยเนี่ยก็โอเค แต่ว่าถ้ายังไม่ถูกต้องเนี่ย ก็อาจจะลองดูซ้ำใหม่นะ เพื่อทำความเข้าใจมากขึ้นนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลย ก็เรามาที่ตัวแรกนะ ตัวแรกเนี่ยเรามี L1 เนี่ยเป็น y เท่ากับ 3x ลบ 6 นะ อย่างแรกเราจะหาตัวของ x intercept ก่อนแล้วกันนะ x intercept ถ้าเราจะหาตัวนี้เนี่ย เราก็ให้ตัว y เนี่ยเท่ากับ 0 ถูกไหม แปลว่าพอเราให้ y เท่ากับ 0 เราจะได้ว่า 0 เท่ากับ 3 แล้วก็เป็น x 0 ก็คือจุดตัดแกน x นะลบ 6 เราย้าย 6 ไปนะ เราจะได้ 6 เท่ากับ 3 x 0 แปลว่า x 0 เนี่ยมันจะเท่ากับ 6 หาร 3 ถูกไหม x 0 จึงเท่ากับ 2 อันนี้ก็ ค่อนข้างตรงไปตรงมานะเราจะหาจุดตัดแกน x เราแทน y เท่ากับ0แทน y เท่ากับ0เราแก้สมการ สมการก็ค่อนข้างง่ายเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ต่อไปเราก็หา y intercept นะ y intercept ก็ตรงกันข้ามเลยเราก็ให้ x เท่ากับ0เราให้ x เท่ากับ0แปลว่า y เนี่ย ก็จะเท่ากับ3คูณกับ0ลบกับ6แปลว่า y 0จะเท่ากับลบ6นั่นเองก็เห็นว่ามันค่อนข้างง่ายนะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องจำสูตร แค่เรารู้วิธีการหา จุดตัด แกน x กับแกน y ว่ามันหายังไงก็พอ โอเค เราจะได้ 2 อันนี้มาใช่ไหม แล้วก็เอา 2 จุดนี้มาเขียนลงบนกราฟนะ เราเขียนแกนเพิ่มนิดนึงนะ อันนี้เป็นแกน x อันนี้เป็นแกน y ทีนี้เราก็เอา 2 จุดนี้เนี่ยมาเขียนลงบนกราฟนะ ก็ x 0เท่ากับ เปลี่ยนสีนิดนึงนะ x 0เท่ากับ 2 แล้วก็ y 0ว่าจุดตัดแกน y เนี่ย มันเป็นลบ6เรา ลากเส้นตรงนะ โอเค ลากตรงอยู่ ก็อันนี้เนี่ยมันเป็นL1 นะ โอเค เราได้เส้นตรงเส้นแรกมาแล้วนะ ทีนี้เรามาต่อที่ตัวของ ข้อที่2เนี่ย ข้อที่2เนี่ยเรามี L 2เนี่ยเป็น y เท่ากับลบ 2x บวก8ถูกไหม เราหาตัวของ x intercept ก่อนแล้วกัน จริงๆไม่ได้ specific นะว่าต้องหาจุดไหนก่อน ถ้าใครถนัดหาจุดไหนก่อนเนี่ย ก็หาจุดนั้นก่อนได้เลย โอเค ทีนี้ x intercept ก็คือเราให้ตัว y เนี่ยเท่ากับ0นะ แปลว่าเราจะได้สมการมาเป็น 0 เท่ากับลบ 2x บวกกับ 8 นะ เราจะได้ว่าลบ 2x เนี่ยเท่ากับลบ 8 แปลว่า x เท่ากับลบ 8 หารด้วยลบ 2 ลบตัดลบนะ เราจะได้ x อันนี้เป็น x 0นะ พี่ลืมเขียน เท่ากับ 4 อันนี้คือตัวแรกที่เราได้มา ต่อไปหา y intercept เราให้ x เท่ากับ 0 เราจะได้ว่า y เท่ากับลบ2คูณ0บวกกับ 8 นะ งั้นเนี่ย y ตัวนี้เนี่ยจะเท่ากับ 8 นั่นเอง โอเค ทีนี้สิ่งที่เราจะทำต่อไปเนี่ยก็คือ เอา จุด2จุดนี้เนี่ยไปเขียนด้านบนนะ ก็เป็น เดี๋ยวจำไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ลืม x 0เท่ากับ4 y 0เท่ากับ8 โอเค x 0เท่ากับ4 y 0เท่ากับ8 x 0เท่ากับ4 y 0เท่ากับ8 โอเค เราลากเส้นตรงจากนี่ลงมานี่นะ ปึ้ม โอเค อันนี้คือ L 2แล้วเราก็ ไปทำ L 3เพิ่มนะ L 3 L3 เรามีสมการเป็น y เท่ากับลบ 5x บวก 5 โอเค พี่จะไม่เขียนตรงนี้ซ้ำเลย เราลากตรงนี้มาแล้วกันนะ เราก็จะได้ว่าเราให้ y 0เป็น 0 ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย เราจะได้สมการมาเป็น 0 เท่ากับลบ 5 x 0 อุ๊บ บวกกับ 5 นะ เราจะได้ว่า 5 ลบ 5 x 0 เนี่ย มันก็จะเท่ากับลบ 5 ถูกไหม เราย้ายลบบวก 5 ไปอีกฝั่งนึงเนี่ย แปลว่า x 0 เนี่ย ลบตัดลบนะ เราจะได้ x 0 เท่ากับ 5 ส่วนด้วย 5 x 0 ก็จะเท่ากับ 1 ถูกไหม ต่อมาเราแทนตัว x เป็น 0 นะ เราจะได้ y 0 ของ L3 เนี่ย เท่ากับลบ 5 คูณกับ 0 บวกกับ 5 นะ เราจะได้ y 0 เท่ากับ 5 นั่นเอง โอเค เราจำ2ตัวนี้เอาไว้นะ x 0 เท่ากับ 1 กับ y 0 เท่ากับ 5 โอเค x 0 เท่ากับ 1 y 0 เท่ากับ 5 x 0 เท่ากับ 1 แล้วก็ตัว y 0 เนี่ย เท่ากับ 5 แล้วก็ลากเส้นตรงผ่าน 2 เส้นนี้นะ ปึ๊บ โอเค ค่อนข้างโอเคอยู่ ก็จะได้เส้นนี้เนี่ยเป็นเส้น L3 นะ ทีนี้เดี๋ยวพี่ขอเขียนสมการใหม่ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะ ก็เป็น L1 เนี่ย มันจะเป็น y เท่ากับ 3x ลบ 6 ถูกไหม L2 เนี่ยจะเป็น y เท่ากับลบ 2x บวก 8 ถูกปะ และตัวสุดท้ายซึ่งเป็น L3 มันจะเป็น y เท่ากับลบ 5x บวกกับ 5 ทีนี้อยากให้เราลองสังเกตนะว่าตอนวาดรูปเนี่ย เราจะเผลอวาดผิดไปหรือเปล่า สมมติว่าเราทดเลขผิดอะไรเงี้ย เราจะมีวิธีการรีเช็คได้ยังไงบ้าง อย่างแรกเนี่ย ความชันก่อนเลย ความชันเป็นอะไรที่เช็คได้ง่ายที่สุดนะ ถ้าความชันเนี่ยมันเป็นมุมแหลมนะ ก็คือเป็นด้านนี้นะ ตั้งแต่นี่มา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 นี่ อันนี้เนี่ยคือความชันที่เป็นบวกทั้งหมดนะ ถูกไหม แปลว่าถ้าเรามีความชันที่เป็นบวกอยู่ เส้นตรงที่เราได้เนี่ยก็ควรจะเป็นเส้นตรงที่เป็นมุมแหลม ถ้าเทียบกับแกน x นะ แกน x บวกเนี่ยมันควรจะเป็นมุมแหลม แต่ว่าถ้าความชันมันเป็นลบ แปลว่ามุมที่มันควรจะได้เนี่ย มันควรจะเป็นมุมป้านนะ ก็คือมันมีมุมเนี่ยมากกว่า 90 องศา เมื่อเทียบกับแกน x บวกนะ เห็นว่าเส้นตรงสีเหลืองเนี่ย แล้วก็เส้นตรงสีเขียวเนี่ย ซึ่งเป็น L2 และ L3 เนี่ย มันเป็น ความชันที่ติดลบนะเป็น-2และ-5เราก็จะเห็นว่ามันเป็นวงป้าน ซึ่งมันมีมุมที่มากกว่า 90 องศาทั้งสิ้น ก็แปลว่ามันถูกแล้วนะก็อันนี้เป็นวิธีการ recheck ง่ายๆนะต่อมาเนี่ย จริงๆแล้วจุดตัดของแกน y เนี่ยมันก็เช็คได้ด้วยตัวมันเองนะก็คือตัวที่เป็นค่า c เนี่ย y เท่ากับ m x บวกกับ c เราสามารถที่จะเช็คได้จากค่า c อยู่แล้วนะสำหรับตัวของจุดตัดแกน y เราจะเห็นว่า L1 เนี่ยมันต้องตัดที่-6แล้วก็ L2 มันก็ต้องตัดที่ 8 ถูกไหมและ L3 เนี่ยมันก็ต้องตัดที่ 5 เนี่ยดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าพอเราทำไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถเช็คจากสมการ recheck กลับมาได้นะ ก็เป็นประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวจะลองไปเช็คกับโปรแกรมดูนะว่าถ้าเราเอาโปรแกรมพอตออกมาเนี่ยแล้วเราได้เหมือนกับที่เราวาดหรือเปล่านะ โอเคเราก็จะเห็นว่าทางด้านซ้ายนะเป็นกราฟที่พอตมาจากตัว Python นะใช้ MATLAB Library นะและตัวขวาเนี่ยเป็นตัวที่เราวาดเอง เราจะเห็นว่ามันมีค่าเนี่ยมีเส้นเนี่ยที่เหมือนกันเลยนะ จะเห็นว่าตัว L1 ก่อนแล้วกัน มันตัดที่-6เนี่ย แล้วก็แกน x เนี่ยมันตัดที่ 2 -6 กับ 2 เนี่ย แล้วก็ตัวเส้นตรง L2 เนี่ยมันจะตัดที่ 8 กับตัดที่ 4 นะ 8 แล้วก็ 4 แล้วก็เส้นตรง L3 ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายเนี่ยมันตัดที่ลบที่ 1 นะ แล้วก็ที่ 5 ซึ่งก็จะเห็นว่ามันตรงกับที่เราพลอตมาเลยนะ ก็เป็นการ verify ว่าที่เราทำเนี่ยมันถูกนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้น้องเนี่ยสามารถวาดรูปเส้นตรงเนี่ยได้ง่ายขึ้น แล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะ ขอบคุณครับ